เป็นขุนแผนนะครับ
อันดับที่สิบสามนะ
ใช่ผมอันดับที่สิบสามครับน่าจะเป็นขุนแผนครับพี่
แผนองค์เล็กนะสามร้อยเหรอ
ขุนแผนสองหน้าเนื้อตะกั่ว เก่านะพี่องค์เนี้ย
อืมแต่ไม่รู้ที่
เมื่อก่อนเนี่ยเขาร้อยใส่สร้อยมาพระองค์นี้แท้ครับ
อืม
เขาร้อยใส่สร้อยมา แล้วนี่ผมได้มาแบบนี้
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้น้ำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ อย่าปล่อยอย่าปา อย่าจากลาอายคนไกล กลับมาอยู่ใกล้ๆเป็นขวัญใจ เอฟ ซี คน เดิม
ก็สวัสดีตานนท์นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มีวัตถุมงคลอะไรมาให้ชมครับ
สวัสดีครับ ครับผม อ่าวัดอันนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระกุเก่านะครับอ่าพระ
แต่ไม่รู้ที่เหรอ
พระดีไม่รู้ พระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดครับ
อืม อืม
<laughs> ผมพูดแบบนี้นะครับ
เออ
เพราะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าคือที่ไหน
อันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับ
อ่าตรงๆเลยครับผม
อืมอยู่ที่ความพอใจของ
อ่าเดี๋ยวนะครับผมเขียนไว้นะครับว่าองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับเพื่อจะเพื่อให้เรารู้ว่า
อืม
อันไหนอันไหนคือพระอะไรอย่างไงเพราะเราไม่รู้ไม่รู้จักเราก็ต้องเขียนแบบนี้นะครับต้องบอกต้องบอก
อืม
เอฟ ซี พี่ยศทุกคนด้วยนะครับบอก คนที่เข้ามาชมทุกคนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ อ่าเพื่อจะได้ไม่ไม่หลงกันนะครับ
อืม
ต้องต้องทำอย่างนี้ครับถ้าอย่างนั้นไม่ได้
นี่ไม่รู้ที่นะ
ไม่ไม่รู้ที่ครับเป็นพระไม่รู้ที่แต่ว่าพระรู้ที่เนี่ยก็คือจะรู้เดี๋ยวนะครับ เอาเอาอันดับหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาอันดับหนึ่งไม่เจอ อันนี้อันดับสิบแปด เดี๋ยวนะครับอันดับห้า เดี๋ยวนะครับพี่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับใจเย็น อันดับสิบสอง อันดับหนึ่งผมไปไหนฮะนี่อันดับหกอันดับสองอันดับสองจะละ เดี๋ยวนะพี่ อันดับที่อันนี้ไม่มีอันดับเดี๋ยวนะพี่อันดับสิบเอ็ดสิบสอง พี่
เอาอันไหนหนึ่งเหรอ
อ่ะ เอาอันที่หนึ่งก่อนเลยนะพี่นะองค์ที่หนึ่งเลยนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับไม่รู้ที่นะครับ
ที่หนึ่ง ไม่รู้ที่นะครับอันนี้ต้องบอกกัน
ครับไม่รู้พระอะไรนะครับนี่
แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับ
ใช่ครับผมองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรไม่รู้
อืมดูกันเองนะครับ
ผมไม่เป็นนะครับพระเก่าๆแต่เนื้อก็สวยครับ
แต่ อืมนี่เปิดไว้เท่าไหร่
เนื้อ เนื้อจะมีประหลอดหน่อยๆองค์ที่หนึ่งเปิดไว้หกร้อยบาทครับ
อืมแต่ไม่รู้ที่มานะ
ไม่รู้ที่ครับนี่นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ
อืม
องค์ที่หนึ่งนะครับนี่เปิดไว้หนึ่งร้อยบาทนะครับเอ้ยเปิดไว้หกร้อยบาทครับ ใครสนใจ ทักได้ครับผม เอานะครับนี่องค์ที่หนึ่ง ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับเราต้องเขียนแบบนี้นะครับเนี่ยไม่หาก็ยังไม่ค่อยจะเจอต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นพระกุนะครับเป็นพระเก่านะครับเนี่ยไม่รู้เนื้ออะไรครับเก่านะครับเนื้อ นี่อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ
นี่เปิดไว้เท่าไหร่
อันนี้เปิดไว้สี่ร้อยครับเป็นพระเก่าครับพี่เนี่ย
อืม
ผมไม่รู้ที่จริงๆไม่เป็นนะครับพระเก่า
แต่ไม่รู้ที่เนาะ อืม คลิปนี้คือเป็นคลิปที่แบบไม่รู้ที่อืม
นี่นะครับ พระไม่รู้ที่ครับพระดีไม่รู้วัดครับ
อืม
<laughs> นี่นะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับเก่านะครับดูนะครับเอาความเก่าเป็นหลักนะครับ
อืม
นี่นะครับถ้าใครชอบใครสนใจนะครับหน้าตาพระเป็นอย่างนี้ นี่นะครับอ่ะ มาดูอย่างนี้นะครับ อันนี้คือองค์ที่สองนะครับพี่ใครสนใจ
อืมองค์ที่สอง
สนใจแคปได้นะครับ อ่านี่องค์ที่สองนะครับ อ่ะต่อไปองค์ที่สามครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองครับ ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะพี่เนี่ย นี่ครับเป็นเนื้อทองเหลืองไม่รู้พระอะไร เป็นองค์ที่สามนะครับพี่เปิดไว้สามร้อยครับ
เป็นพระอะไรเหมือนพระศิวะเลย
ไม่รู้นะพี่
นี่เท่าไหร่เปิดไว้สามร้อย
เปิดไว้สามร้อยครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับ
แต่หน้าสึกนะ
ใช่ครับผม
อืม
นี่แหละครับแบบนี้เลยครับองค์ที่สามนะครับใครสนใจ ติดต่อได้นะครับแคปได้นะครับนี่องค์ที่สามนะครับต่อไปเป็นองค์ที่สี่ครับ อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆมเหสวนนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนี่ย
อืม นี่เท่าไหร่เปิดไว้
อันนี้เปิดไว้สี่ร้อยครับ แต่พระมีความเก่านะครับที่ที่ผมเอามาที่จะเปิดราคาเฮ้ยพระไม่รู้ที่แล้วทำไมเปิดราคาสูงจังอะไรเงี้ยก็คือพระมีความเก่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับ
อืมดูจากเนื้อใช่ไหม
ใช่ผมดูจากเนื้อนะครับอ่ะพี่ดูนะครับเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับพี่ นี่นะครับ
อืม
น่าจะเป็นมเหสวนนี่แหละครับเนี่ย
อืม
แต่ไม่รู้ว่ากุไหนวัดไหนยังไง
อืมแต่
อันนี้ชอบก็ จัดไปครับเช่าได้ครับ
สี่ร้อยเนาะ
อ่าสี่ร้อยบาทครับองค์ที่สี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับต่อไปเป็นองค์ที่ห้านะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับองค์ที่ห้าเนี่ย เป็นพระปิดตาเดี๋ยวนะครับผมแกะให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
เอาแกะแค่นี้พอนะครับนี่องค์ที่ห้านะครับ
เท่าไหร่นั่นเปิด
องค์ที่ห้าเปิดไว้สี่ร้อยเหมือนกันครับ
อืม
นี่นะครับหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นเนื้อดินมาเนี่ย
เป็นเนื้อผงครับ
เนื้อผง
นี่ครับข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อ่า
สี่ร้อยเนาะองค์ที่ห้า
อ่าสี่ร้อยนะครับรายรายการที่ห้านะครับองค์ที่ห้านะครับ
อืม
ใครสนใจก็แคปได้เลยครับนี่นะครับ กั่วครับอันนี้เป็นท่ากระดานครับเนื้อตะกั่ว
องค์ที่หก
ครับผมเนื้อเก่าครับ
นี้เปิดเท่าไหร่
อันนี้เปิดสี่ร้อยครับแกะไหมครับพี่เดี๋ยวแกะหน้าให้ดูหน่อยก็ได้ เดี๋ยวไม่เห็น แกะให้ดูหน่อยนึง อ่ะนี่นะครับเป็นท่ากระดานนะครับเนื้อสวยครับเก่านี่ เนื้อ
เนื้ออะไรเนื้อชินเหรอ
ผมว่าน่าจะเป็นชินเงินนะพี่
อืม
ผมไม่เก่งอ่ะผมบอกเลยพระเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบได้เลยแต่เอาแค่ว่าพระพระดูดีเอางี้
อืม
พระดูดีเนื้อสวยเก่ามีความเก่าอย่างเงี้ยแต่ความเก่าดูพอดูเป็นครับแต่ถามว่าดูว่าแท้ไหมไม่แท้ไหนกุไหนเป็นยังไงดูไม่เป็นครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับองค์ที่หกสี่ร้อยนะครับองค์นี้นะครับ
อืม
นี่นะครับอยู่ในนี้นะครับสี่ร้อย ถ้าใครชอบหรือใครสนใจหรือใครดูเป็นก็ ก็ทักมาได้นะครับนี่นะครับอันนี้องค์ที่หกนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยครับองค์ที่หก ต่อไปเป็นองค์ที่เจ็ดครับเป็นปิดตาเหมือนกันครับ นี่นะครับปิดตาแบบนี้นะครับอันนี้สามร้อยครับไม่รู้ที่เหมือนกันครับลำดับที่เจ็ดนะครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้แกะให้ดูนะครับพี่
อืมนี่ก็สวยนะ
ครับสวยแต่เนื้อไม่ไม่เก่าครับอันนี้เนื้อไม่ไม่ไม่
น่าจะใหม่เนาะ
ไม่พอเก่าครับนี่นะครับ หลังเป็นอย่างนี้นะครับหน้าเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เนื้อไม่เก่าครับ
อืม นี่สามร้อยอ่ะ
อ่าอ่าสามร้อยครับใช่ครับ
อืมองค์ที่เจ็ดนะครับสามร้อยเป็นพระปิดตา
นี่นะครับเป็นอย่างนี้ ครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ไม่รู้ที่ไหน นี่นะครับอ่าองค์ที่เจ็ดผ่านไปนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่แปดอ่ะ องค์ที่แปดเป็นหลวงพ่อเงินครับ
นี่ก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจครับชอบเอาไปแค่นั้นเองครับแต่เนื้อก็มีความเก่าครับ พร้อมเลี่ยมครับสี่ร้อยครับ
นี่เท่าไหร่ สี่ร้อยนะ
สี่ร้อยพร้อมเลี่ยมครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่ใครลำดับที่แปดนะครับพี่ใครอยากได้หลวงพ่อเงินลำดับที่แปด
อืม
ราคาสี่ร้อยนะครับ
อืม
นี่นะครับง่ายๆทักมาเลยครับ ลำดับที่แปดนะครับ ต่อไปลำดับที่เก้านะครับผม อันนี้เป็นพระ เขาเรียกอะไรพี่พระพุทธป่ะ องค์ที่เก้า
อืม
อันนี้ก็อันนี้จะเป็นพระใหม่หน่อยแต่มีโค้ดอันนี้แท้ แท้ครับมีโค้ด
แต่ไม่รู้วัด
ไม่รู้วัดครับพี่เดี๋ยวนะพี่
นี่เท่าไหร่ปล่อย
อันนี้เปิดสามร้อยครับลำดับที่เก้านะครับ
อืม
นี่นะครับสามร้อยมีโค้ดนะครับมีโค้ดอยู่ข้างหลังเนี่ยมีโค้ดตอกอยู่
อืม
นี่นะครับเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับไม่รู้วัดไหนออกนะครับ แต่เป็นพระแท้ครับองค์นี้อันนี้อันนี้บอกได้ว่าเป็นพระแท้นะครับลำดับที่เก้านะครับ ต่อไปเป็นอันลำดับที่สิบนะครับอยู่ตรงไหน เป็นเสือครับ เป็นเสือไม้แกะ
ไม่รู้ที่
ปิดทองเก่านะพี่เสือตัวเนี้ย
เก่า ตัวนี้สวยนะ
ไม่รู้ที่ครับ
ถ้าไม้แกะนี่มันต้อง
ครับเป็นไม้ครับ
ไม่ใช่ของปลอมหรอกเนี่ย
ครับ
แต่ไม่รู้จะวัดไหนนะ
ไม่รู้วัดไหนครับได้ได้ได้ความเก่าครับ
แต่เบา อืม
ลำดับที่สิบครับ
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยครับผมลำดับที่สิบนะครับบอกเสือเสือไม้เสือเป็นตัวไม้อย่างนี้นะครับลำดับที่สิบ
อืม อืม
อันนี้เก่าเนี่ยแล้วผมก็ว่าแท้ด้วยเนี่ย แต่ผมไม่รู้ที่ไหน
อืม
เนี่ยใครสนใจก็ ว่าว่ามานะครับ ลำดับที่สิบไปแล้วใช่ไหมพี่ต่อไปสิบเอ็ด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 อยู่ตรงไหนนี่สิบเอ็ดอ่า สิบเอ็ดเป็นเต่าครับ เลี่ยมสวยครับตัวนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเหมือนจะเนื้อเดี๋ยวนะพี่ เนื้อไม่กระพัดไหม มีน่าจะเป็นเนื้อไม่กระพัดนะครับ
เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
อันนี้ห้าร้อยครับข้าง
นี่ก็ไม่รู้ที่อ่ะ
ไม่รู้ที่ครับข้างหลังมีจานนะครับพี่นี่นี่นี่มีจานด้วย
อืม
อ่ะตัวนี้สวยครับสวยแล้วเนื้อเก่าครับ เมกพัดหรือเมกสิทธิ์ก็ไม่รู้ครับเนี่ยนี่นะครับลำดับที่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้นะครับลำดับที่สิบเอ็ดนะครับ
อืม อืม
ห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจนะครับนี่ครับเลี่ยมเลยสวยๆครับเต่า อันนี้นะครับ อันดับที่สิบสอง อยู่ตรงไหนล่ะสิบสอง เดี๋ยวพี่นะแป๊บนึง
นี่สิบสอง
อ่าอันดับที่สิบสองครับอันนี้เป็นปิดตา เนี่ยนะพี่ อ่ะ ปิดตา เก่าองค์นี้ก็เก่า ปิดตาเนื้อผง
แต่ไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่ครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เปิดไว้ห้าร้อยครับพี่ได้ความเก่าครับนี่
อืม อืม
แล้วก็ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับเป็นยันกระบองแบบนี้ครับ
อืม
นี่นะครับพี่ แล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ได้แกะให้ดูนะพี่องค์นี้
อืม
อันนี้เอาห้าร้อยครับลำดับที่สิบสองนะครับพี่
โอ้ สิบสองนะครับ
ครับเป็นพระปิดตานะครับไม่รู้ที่ไหนนะครับ
ครับ
อันดับที่สิบสอง จะเป็นขุนแผนนะครับ
อันดับที่สิบสามนะ
ใช่ผมอันดับที่สิบสามครับน่าจะเป็นขุนแผนครับพี่
แผนองค์เล็กนะสามร้อยเหรอ
ขุนแผนสองหน้าเนื้อตะกั่ว เก่านะพี่องค์เนี้ย
อืมแต่ไม่รู้ที่กัน
เมื่อก่อนเนี้ยเขาร้อยใส่สร้อยมาพระองค์นี้แท้ครับ
อืม อืม
เขาร้อยใส่สร้อยมา แล้วนี่ผมได้มาแบบนี้เป็นขุนแผน
อืม
เนื้อตะกั่วปิดทองเก่านะครับนี่
อืม
นี่นะครับองค์นี้สามร้อยนะครับอันดับที่สิบสามนะครับ นี่นะครับอันดับที่สิบสาม นี่นะครับต่อไปลำดับที่สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับอยู่ตรงไหน หา <laughs> อีกแล้ว สิบสี่น่าจะอยู่ในนี้มั้ง นี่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 อันดับที่สิบสี่ เจอแล้วครับ อันนี้เป็นพระพิมพ์พระพุทธนะครับแต่มีอะไรฝังไม่รู้นะครับอันดับที่สิบสี่นะครับมีอะไรฝังเหลืองๆเนี่ย
อืม
นี่ครับ
นี่เท่าไหร่สามร้อยเหรอ
สามร้อยครับผมอันดับที่สิบสี่นะครับ
ไม่รู้ที่มานะครับอืม
ไม่รู้ที่ครับ เป็นพระแท้ครับองค์นี้ก็พระแท้แต่ไม่รู้ที่ครับ
เขาฝังตะกรุดทองหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นเม็ดอะไรไม่รู้นะพี่ทองทองเนี่ย
อืมเผลอๆทองเลย
ฮะพี่ว่างั้นเนี่ยผมจะแกะเลยนะ <laughs> นี่นะครับเราก็ได้มาอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ
สามร้อยนะ
อ่าสามร้อยนะครับอันดับที่สิบสี่นะครับ ต่อไปอันดับที่สิบห้าครับ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญที่ระลึกอะครับเขาเขียนว่า
เหมือนหลวงพ่อไปแล้วเนี่ย
คล้ายๆใช่ละมั้งพี่หลวงพ่อไปแต่ผมไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่านะพี่นะ
แต่ไม่ได้ไปเออ
เราก็เปิดกันในราคาแบบ
ไม่รู้เนาะ
เอาเอาเนื้อสวยอะพี่ผมเปิดเปิดเปิดเนื้อสวยแล้วกันอ่ะเนี่ยเนื้อสวยนะพี่เนื้อเก่านะ
อืม
นี่พี่
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้องค์ที่สิบห้านะครับพันหนึ่ง
อืมพันหนึ่ง
ครับก็เปิดให้ไปวัดกันแหละครับผมก็ไม่เคยเช็คหรอกครับพระว่าอันไหนแท้ไม่แท้ผมไม่เคยเช็คนะครับพระเก่าๆใช่
ถ้าเราไม่ได้มาโดยตรงเราก็ไม่รับประกัน
ใช่ครับผมเพราะผมไม่ถึงไม่กล้าฟันธงว่าเป็นของแท้หรืออะไรแต่สวยนะครับดูนะครับพระมีความมีความเป็นพระหล่อครับก็มีความคมอยู่เหมือนกันแล้วข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ
อืม อืม คล้ายหลวงพ่อไปอ่ะ
เพราะไปนี่แหละครับพี่แต่เนื้อสวยนะ
อืม
ดูเนื้อสิ นี่ครับพร้อมเลี่ยมเลยครับองค์นี้เอาลำดับที่สิบห้านะครับ
พันหนึ่งนะ พัน
หนึ่งพัน บาทนะครับใครสนใจก็ แคปได้นะครับลองดูนะครับ แต่ผมชอบนะพระองค์นี้ผมบอกเลย นี่นะครับ
อันดับที่สิบหก
อันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยครับ อันดับที่สิบหก
รูปหล่อ
ข้างหลังข้างหลังตอกกอไก่ เป็นรูปหล่อครับ
แต่ไม่รู้แท้ไม่แท้
แต่ไม่รู้แท้ไม่แท้ต้องดูเอาครับผมก็ไม่เคยเช็คเหมือนกันครับได้มาก็ไม่เคยเช็คพระ นี่นะครับอันดับที่สิบหกนะครับนี่นะครับ
เท่าไหร่
เปิด หนึ่งพัน ครับ
พวกกลวยนี่เหรอ
ใช่ครับผมลองดูนะครับ แต่ดูดีนะครับผมดูผมชอบนะครับองค์นี้เนื้อก็เก่าอยู่แล้วก็มีต่อโค้ดตรงนี้แล้วก็เหมือนมียาอะไรแดงๆไว้ตามซอกแขนเนี่ยครับ
อืม
นี่นะครับเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะครับองค์นี้นะครับลำดับที่สิบหกนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับใครสนใจก็
อืม
ก็สอบถามได้นะครับจำลำดับไว้ครับง่ายที่สุด
อืม
ลำดับที่สิบหก เพราะว่าจะให้บอกทุกไอ้นี้มาผมไม่ได้นะครับเดี๋ยวลืมอันดับที่สิบหกอันนี้สิบแปด สิบเจ็ดอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งอันดับที่สิบเจ็ดอ่ะอันนี้เป็นสมเด็จครับ อันนี้ไม่รู้ที่ครับพี่ องค์ที่สิบเจ็ด
ก็เนื้อเก่าอยู่นะ
เนื้อเก่าครับ เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยชอบเนื้อเก่าๆผมก็เก็บมาเช่ามาความชอบนะครับเนี่ยแต่ไม่รู้ที่ไหนนะครับนี่
อืม
ปีหนึ่งอ่าลำดับที่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับข้างหน้าเป็นอย่างนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
ข้างหลังจะเลี่ยมนะครับแต่เนื้อเก่าครับองค์นี้ ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ บอกลำดับได้นะครับองค์ที่สิบเจ็ดอย่างนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อไปองค์ที่สิบแปดครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัด สมเด็จสองหน้าไม่รู้ที่ไหน
โหหนักนะเนี่ย
หนักครับ เป็นเนื้อเมฆพัดครับ สวย
นี่เปิดเท่าไหร่
อันนั้นเอาสี่ร้อยครับเป็นเนื้อเมฆพัดครับ
สี่ร้อยเป็นสองหน้าหนักนะครับอันนี้
ครับผมนี่นะครับหนักพอประมาณครับเป็นเนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์เขานี่แหละครับเนี่ยแต่ผมไม่รู้ที่ไม่ได้ตอกอะไรสักอย่างเลยนะครับ
อืม
นี่นะครับตอกคงไม่ได้แล้วครับเนื้อแบบนี้แตกครับ
อืม
นี่นะครับอันดับที่สิบแปดนะครับนี่นะครับใครสนใจนะครับ อ่ะต่อไปอันดับที่สิบเก้านะครับ อันนี้ผมไม่รู้เป็นพระอะไรเนี่ยครับเป็นพระเนื้อเนื้ออะไรไม่รู้เนี่ยเนื้อชินหรือเปล่าพี่
เนื้อชิน
น่าจะชินตะกั่วนะพี่นะ
อืม
ลำดับที่สิบเก้าครับองค์นี้ห้าร้อยครับเก่าครับเนื้อ
อืม
ผมเอาที่เนื้อเป็นหลักนะครับเนื้อเก่าแต่ผมไม่รู้ที่ครับ
นี่ห้าร้อยใช่ไหม
อ่านี้ห้าร้อยนะครับลำดับที่สิบเก้านะครับใครสนใจนะครับแบบนี้นะครับ
อืม
นี่นะครับเนื้อเก่านะครับ เก่าครับเนื้อใช้ได้เลยครับ อันดับที่สิบห้านะอันนี้อันนี้ลำดับที่สิบเก้าครับพี่อันดับที่สิบเก้าอ่าอันดับที่สิบเก้า
สิบเก้าสิบเก้าครับผม นี่อันดับยี่สิบ
อ่าอันดับที่ยี่สิบนะครับเนี่ย
เป็นอะไร
มันเหมือนที่รัดแขนนะพี่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย แล้วมียันเนี่ยนะข้างในอ่ะ
เท่าไหร่อะครับ
อันนี้ อันนี้อันละหกร้อยครับ อันนี้อันละหกร้อย เนี่ยครับไม่รู้ที่นะ ผมไม่รู้ที่ไหนครับอ่ะให้ดูทีละอันอ่ะอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับนี่
อืมไม่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เหมือนครับพี่คนละอย่างอันนี้ก็ขอดไปอย่างเงี้ยแต่มียันนะพี่มียันข้างในเนี่ย
อืม หกร้อยอ่ะ
อันละหกร้อยครับ
อืม
ถ้าเอาเป็นคู่ก็ลดได้ครับพี่ เอาเป็นคู่ก็ลดได้ครับแบบนี้
อืม
นี่นะครับ อันนี้ลำดับที่ยี่สิบนะครับผม
เป็น
นี่นะครับอันละหกร้อยนะครับ
เขาเรียกอะไรนะที่รัดแขนเนี่ย
น่าจะใช่อ่ะพี่เขาเรียกอะไรนั่นแหละน่าจะใช่อันนี้เหมือนคล้ายๆพี่รอดปะ
อืม
นะแต่อันนี้ไม่รู้เนี่ยเป็นปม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 ก็ขอดไว้เนี่ยเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ยังไง เอานะครับถ้าเกิดใครเอาทั้งคู่เลยนี่ก็ลดได้ครับถ้าเอาคู่นี้ก็แปดร้อยพอพี่คู่นึง
อืม
แปดร้อยพอถ้าอันเดียวหกร้อยครับแต่ถ้าเอาหมดคู่เลยก็คู่ละแปดร้อยครับ อันดับที่ยี่สิบนะครับพี่นะ
อืม
อ่าอันดับที่ยี่สิบ ต่อไปอันดับที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะอันนี้ครับสมเด็จ อันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ที่เหมือนกันอันดับ เนื้อเก่าเอาผมเน้นแบบเนี้ยเน้นเอาเนื้อเก่าไว้ก่อน
อืม นี่เท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็หลังเป็นยันยันตีมั้งพี่นะใช่ไหมข้างหลังนะพี่ นะยันตีนะ
อืม
อ่าอันนี้เอาสี่ร้อยครับนี่นะครับ เผื่อใครรู้จักครับ
อืม
ใครรู้ก็จะได้เปรียบแล้วครับอันนี้นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อเก่าครับ
อืม
ข้างหลังเป็นยันตี เนี่ยครับ ไม่รู้ยันหลวงปู่โต๊ะป่ะ
สี่ร้อยอ่ะ
แต่ สี่ร้อยครับผมสี่ร้อยนะครับลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสี่ร้อยบาท อันดับที่ยี่สิบสองเป็นสมเด็จไกเซอร์ครับไม่รู้ที่ไหนครับมีตะกรุดสามดอก ตะกรุดอยู่ก้นนะครับ
โอ้
ครับพร้อมเลี่ยมนะครับอันนี้เอา อันนี้องค์ละ ไม่ได้บอก เดี๋ยวนะผมเขียนกัน เอาเอาสามร้อยพอครับองค์เนี้ย
สามร้อยใช่ไหม
สามร้อยครับ
มีตะกรุดสามดอกด้วยแต่ไม่รู้ที่นะครับ
ครับ ไม่รู้ที่ครับนี่นะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับนี่นะครับเนื้อก็เก่าอยู่นะครับพอมีอายุอยู่นะครับนี่หลังเป็นอย่างนี้แล้วก้นมีตะกรุดสามดอก
อืม อืม
นี่นะครับ รายการองค์ที่ยี่สิบสองนะครับเอาสามร้อยครับใครสนใจ
อืม
นี่นะครับต่อไปเป็นลำดับที่ยี่สิบสี่อ้าวอันนี้เป็นขุนแผน เนื้อดีครับ แต่ข้างหลังมองไม่ชัด ไม่รู้ว่าเป็นของใคร <laughs> เนื้อดีครับ
อักขระเต็มเลยเนี่ย
ใช่เนื้อดีครับพี่
เลี่ยมมาอย่างนี้เหรอ
เลี่ยมอย่างนี้ครับอันนี้เป็นตลับประกบนะพี่
โอ้เลย
ครับเป็นตลับประกบ ไม่ใช่ว่าเลี่ยมไม่เลี่ยมกันนะองค์นี้สี่ร้อยครับเป็นขุนแผนเนื้อดีครับเนื้อสวยเนื้อดำ
เท่าไหร่อ่ะเนี่ย อืม
นี่ครับข้างหลังเป็นแบบนี้ ผมก็ว่าโซนนู้นแหละมั้งพี่โซนระยองนั่นแหละเนี่ยแต่ของหลวงพ่ออะไรนะไม่รู้อ่านไม่ได้ครับข้างหลังเนี่ยอ่านไม่ได้
อืม ไม่ค่อยชัดนะ
ครับไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่รู้อะไร นี่นะครับองค์นี้นะครับลำดับที่ยี่สิบสี่นะครับขุนแผนนะครับ
สี่ร้อยเนาะ
อ่าสี่ร้อยบาทนะครับนี่นะครับใครสนใจก็ ก็ทักได้ครับนี่นะครับอันดับที่ยี่สิบสี่นะครับขุนแผนต่อไปอันดับที่ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบสามเนี่ย
อ่ายี่สิบสามครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อเนื้อผงครับเก่าองค์นี้ก็เก่าครับ ข้างหลังเป็นอย่างนั้นครับ พร้อมเลี่ยมครับ
ที่ไหนไม่รู้ใช่ไหม
ครับไม่รู้ที่ครับอันนี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับนี่
สี่ร้อย
อ่าสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ
ปิดตานะครับ
นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับผม องค์ที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็ ก็บอกได้นะครับองค์ที่เท่านั้นองค์ที่เท่านี้อย่างนี้นะครับมันจะก็จะง่ายกับการ รื้อหานะครับยี่สิบสี่ไปแล้วนะพี่นะเอาไว้เป็นองค์ยี่สิบห้า
อืม
อ่ะใช่ไหมพี่
อืมประหลัดขิก
อ่าต่อไปประหลัดขิกครับไม่รู้ชื่อเหมือนกันครับ <laughs> ดูนะครับเนี่ยเขาใช้มานะครับเนี่ยเขาแฝนเขาใช้มานะครับเนี่ยเขาแฝนมาอันนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ยังมีสี่นิ้วครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เปิดตัวละพันครับตัวนี้พันหนึ่งครับ นี่ครับมี
เป็นเนื้อเลยกระโดดแล้ว
เป็นเนื้อไม้พญางิ้วดำครับ
อืม
เนี่ยพี่จานเต็มตัวเลยครับ จานเต็มเลยนะครับเนี่ยมองไม่เห็นนะครับแต่จานเต็มเลยครับถ้าส่องส่องดูจะรู้ครับนี่
อืม อืม
มีจานเต็มแล้วครับทั้งหัวทั้งอะไร มีกิ่งนะครับ
โอ้
มีกิ่งด้วยครับ
เท่าไหร่นะพันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทครับ
ไม่รู้ที่นะครับ
น่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำอะครับเนี่ยน่าจะเป็นไม้ไม้พญางิ้วดำครับนี่นะครับเขาใช้มานะครับ
อืม
อันตัวนี้นะครับ
อืม
รายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่
อืม
รายการที่ยี่สิบห้านะครับอันนี้ใครสนใจก็ บอกว่าประหลัดขิกรายการที่ยี่สิบห้าหรือไม่งั้นก็บอกประหลัดขิกตัวใหญ่ก็ได้ ครับผมต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นประหลัดขิกเหมือนกันครับคล้ายๆกันแต่นี้เป็นตัวเล็กครับอันนี้น่าจะประมาณ
น่าจะมาที่เดียวกันมา
ครับ
มีจุดขาวๆ
ใช่อันนี้สองนิ้ว น่าจะประมาณนี้พี่สองนิ้ว
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ห้าร้อยครับพี่
อืม
นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับมีจานเหมือนกันครับจานเต็ม
มีกิ่งเหมือนกันนะ
มีกิ่งเหมือนกันครับ
อืม
จานเต็มตัวเลยครับพี่นี่
โอ้
จานเต็มเลยครับผมไม่รู้ที่ไหน นี่นะครับถ้าใครสนใจก็ ลำดับที่ยี่สิบหกครับห้าร้อยบาท
อืม
นี่นะครับใครสนใจก็ประหลัดขิกตัวเล็กก็ได้ น่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำนะผมว่านะไม้ดำๆแบบเนี้ย
อืม
อันนี้ยี่สิบหกใช่ไหมพี่ ต่อไปยี่สิบเจ็ดหมดแล้วมั้ง
นี่อะไร
อ่ะหมดแล้วพี่อันนี้อ่ะนะ อันนี้อันนี้อันนี้ยี่สิบหกนะพี่นะ เอายี่สิบเจ็ดผมเอาอันนี้แล้วกันอ่ะอันนี้อันดับที่ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน นะพี่นะอันนี้ไม่รู้ที่ครับดูเอาครับ อ่ะพี่ ไม่รู้ที่ไม่รู้ที่ไหน อันนี้ลำดับที่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ
อืม นี่เปิดไว้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะพี่อันนี้เอาห้าร้อยครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะห้าร้อยบาท
อืม
นี่แหละพี่เขาเลี่ยมมาแบบนี้เลย
เขาถักมาอย่างนี้เหรอ
เขาถักมาอย่างนี้เลยพี่แล้ว
อืม
แล้วเขาใช้มาด้วยนะ
อืม
เนี่ยพี่เขาใช้มาด้วย ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเขาใช้มานานแล้วเนี่ยองค์เนี้ย
อืมห้าร้อยใช่
ห้าร้อยครับลำดับที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อืม
ห้าร้อยบาทถ้าใครสนใจก็ บอกได้นะครับไอ้ที่ถัก ไว้ในเชือกอะบอกงี้
อืม
ครับก็จะมีอยู่องค์เดียว เอา
ยี่สิบแปด
ครับอันนี้ยี่สิบแปด ตะกรุดไม่รู้ที่ครับเป็นถักเชือกเขียว ครับผมอันนี้เอาห้าร้อยครับไม่รู้ที่ไหน มันน่าจะแท้หรือน่าจะเก๊เราก็ไม่รู้นะหรือว่าของใครหรือท่านทำแบบนี้เราก็ไม่รู้นะพี่นะ
อืม
อันนี้ลำดับที่ยี่สิบแปดนะครับนี่นะครับ
อืม เป็นตะกรุด
อันนี้ยาวนะครับยาวก็ประมาณสามนิ้วครึ่งไงพี่นะ
เชือก ถักสวยเหมือนกันนะ
อ่าถักเชือกแล้วก็เหมือนจะคุกอะไรไว้ด้วยเนี่ย
อืม
แต่เป็นเนื้ออะไรไม่รู้นะ น้ำหนักก็
ห้าร้อย
น้ำหนักก็พอมีครับห้าร้อย นี่นะครับตะกรุดลำดับที่ยี่สิบแปดนะครับนี่นะครับหรือบอกว่าตะกรุดเชือกเขียวก็ได้
อืม
นะครับ ต่อไปลำดับที่เก้านะครับอันนี้เป็นตะกรุดปอกลูกปืนนะครับอันดับที่ยี่สิบเก้า อ่ะ
ปอกลูกปืนเหรอ
ครับลำดับที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ
เดี๋ยวไม่รู้ที่เหรอ
ไม่รู้ที่พี่จานเต็มเลย
ใช่ของอาจารย์ออสเหรอ
ไม่น่าใช่นะพี่นะหรือจะใช่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ความเก่ามีนะพี่นะตะกรุดอะพี่ดูเนี่ยเขาจานจานด้วยหมึก เนี่ยพี่จานด้วยหมึกสีขาวเนี่ยเราเป็นตะกรุดปอกลูกปืน
อืม
ในเนี้ยผมก็ไม่ได้เปิดดูนะว่ามีอะไรมั่งแต่เป็นอย่างนี้
นี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอาเหมาเหมาไปเลยครับสี่ดอกเนี่ยผมเอาห้าร้อยครับถุงนี้
อืม
บอกว่าตะกรุดปอกลูกปืนลำดับที่ยี่สิบเก้าเนี่ยหมดเนี่ยเอาห้าร้อยครับพร้อมส่ง
ห้าร้อยนะ อืม
ครับผม
แต่ไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่ครับ อันนี้ประหลัดขิกครับไม่รู้ที่ไหน นี่นะครับ อันนั้นอันดับที่เท่าไหร่พี่เมื่อกี้ อันดับที่ยี่สิบเก้าอันนี้อันดับที่สามสิบ
นี่แตกด้วยเหรอ
แตกอย่างนั้นนะพี่
อืม
อันดับที่สามสิบแล้วกันประหลัดขิกเล็ก เนื้อไม้
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เอาสามร้อยครับพี่
อืม
เป็นประหลัดขิกตัวเล็กนะพี่ดูดูนะครับ ดูเอานะครับนี่ผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่นะครับ นี่นะครับ แตกอย่างนี้แล้วครับ นี่ นี่นะครับ
อืม
ลำดับที่สามสิบนะครับ เอาสามร้อยแบบนี้นะครับ
อืม
ใครรู้ใครรู้หรืออะไรยังไง ก็ใครชอบก็เช่าไปครับสามร้อยพร้อมส่งครับ อันนี้ลำดับที่สามสิบนะครับ อันดับที่สามสิบเอ็ดอันนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นตะกรุดข้อมือพี่ อันนี้สามสิบเอ็ดนะครับ
นี่เปิดที่เท่าไหร่เนี่ย
เอาสองร้อยพอครับ ไม่รู้ที่ครับแต่แท้แน่นอนครับอันนี้
นี่ก็ไม่รู้ที่เหมือนกัน
เนี่ยพี่เขาจะมีตะกรุดดอกนึงแล้วก็มีลูกสะกดสองลูก เป็นเนื้อทองแดง
อืม มีคนใช้
ทองแดงหรือนวะพี่
น่าจะเป็นนวะนะเนี่ย
ไม่รู้อะตีเป็นทองแดงไปแล้ว
เออเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยครับพี่นี่ใส่มือได้ครับนี่ยืดได้ตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็รัด
อืม
แขนนี่นะครับ สวยนะครับนี่ สองร้อยครับ ใครสนใจนะครับลำดับที่ ลำดับที่สามสิบเอ็ดนะครับ บอกว่าตะกรุดสายข้อมือก็ได้ครับ
อืม
นี่นะครับ อ่าตะกรุดสายข้อมือก็ได้นะครับ อันนี้ต่อไปนี่ผมว่ามัน มันเป็นชานหมากอะพี่ แล้วเขาห่ออะไรไม่รู้
ชันมาก
ใช่เหมือนเขาห่อแหละ
เขาเอาทองแดงมาถัก
ใช่ เมื่อกี้ลำดับที่เท่าไหร่พี่ เมื่อกี้อันไหน อันไหนนะพี่เมื่อกี้ แล้วก็แล้ว
อืมชานหมากแล้วก็ถักด้วย
แล้วเขามีอะไรหุ้มไหมไม่รู้เนี่ยเป็นเส้นๆมีอะไรหุ้มไหมไม่รู้ ก็ไม่รู้ออกอีกเหมือนกันว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
นี่เท่าไหร่
อันนี้เอา อันนี้เอาสองร้อยพี่สองร้อยพอ
ไม่รู้ที่มานะครับน่าจะเป็นชานหมากนะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าใครแบบเอาองค์นั้นองค์นี้แล้วอันนี้ก็ อาจจะรวมๆไปก็อาจจะลดให้มั่งนะครับพี่
อืมนี่สามร้อยเนาะ
ครับสองร้อยครับพี่ อันนี้สองร้อย
โอ้สองร้อยสองร้อย
อันนี้สองร้อยนะครับ เหมือนเป็นชั้นหมากแล้วก็มีอะไรหุ้มเนี่ยครับ
อืม
แท้อยู่แล้วครับ แต่ไม่รู้ที่ไหนออกมาแบบนี้
อืม
ไม่รู้หลวงพ่ออะไร เป็นลำดับที่สามสิบสองนะครับ อันนี้ นี่นะครับ
นี้สามสิบสาม
อ่า อันนี้สามสิบสามอันนี้ไม่รู้ที่อีกแล้วเนี่ย อันเนี้ยเคยลงไปรอบนึงนะแต่เป็นตะกรุดแท้เนี่ย ไม่รู้หลวงพ่อปากแดงเปล่า เนี่ยครับ ไม่รู้ที่เนี่ย
การถักก็สวยอยู่นะ
แท้พี่ตะกรุดดอกนี้แท้
นี่เท่าไหร่นะ
เอาสามร้อยครับ ไม่รู้หลวงพ่อปากแดงหรือเปล่า
อืม
มียันมีอะไรเนี่ยออกมาจากวัดอยู่แล้ว
อ๋อ
อันดับที่สามสิบ สามนะพี่นะ
อืม
ลำดับที่สามสิบสามเอาสามร้อย นั่นแหละครับพี่ เพราะว่ามีค่าส่งนะพี่นะ
อืม
นี่นะครับ อันนี้อันดับที่สามสิบสามนะครับแล้วยาวประมาณสองนิ้วครับ
อืมเป็นตะกรุดไม่รู้ที่นะครับ
นี่นะครับมียันมีอะไรหัวหมดนี่นะครับ
อืม
ไม่รู้ที่ไหนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามร้อยได้ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระที่เราไม่รู้ไม่รู้ที่
สำหรับคลิปนี้ก็เป็น เครื่องรางที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับตานนท์
ครับ
คือถ้าเราไม่รู้เราก็จะบอกตรงๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ เอฟ ซี นะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับว่าจะเช่าบูชาหรือว่า ชอบองค์ไหนก็ ทักมากับตานนท์ได้ อันนี้คลิปนี้ไม่รับประกันนะครับ คลิปนี้ไม่รับประกัน
คือเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นพระอะไรแต่ชอบเนื้อชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เช่าเก็บเก็บไว้เออเห็นเนื้อสวยเนี่ยอะไรก็เก็บ
อืมเราไม่รู้จริงๆ เราก็ต้องพูดตรงๆเออ อืมเออ อืม
มีความเก่าความอะไรอยู่ในตัวก็เก็บ
ครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับตานนท์สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ